เอ วันนี้มีครูคนไหนสั่งงานไหมนะ
ครูจะให้นักเรียนไปหาเรื่องที่นักเรียนสนใจ พร้อมกับเขียนเรื่องย่อและสรุปมาส่งครู
เธอ เธอ พักกลางวันแล้วเนี่ยไปหาหนังสืออ่านกันไหม
ไปไป นัดนัดไปอ่านหนังสือด้วยกันไหม ไปไปพวกเราไปกัน
เดี๋ยวเราอ่านให้ฟังก่อนนะ รอบรอบตัวเรามีวัตถุอยู่มากมาย ทั้งแยมสตรอเบอรี่แสนอร่อย โกโก้หอมกรุ่น หรือตุ๊กตากระต่ายน้อย วัตถุบางอย่างเช่น ขวดแยม ถ้วยโกโก้ ตะกร้าผลไม้ มีรูปทรงคงที่และเคลื่อนที่ไม่ได้ เราเรียกวัตถุลักษณะนี้ว่าของแข็ง แม้แต่ตุ๊กตากระต่ายน้อย ตัวนุ่มๆ ก็เป็นของแข็งเหมือนกันนะ เราเห็นน้ำในอ่างปลา มีรูปทรงเหมือนกับอ่างปลา เห็นโกโก้ในถ้วย มีรูปทรงเหมือนกับถ้วย ทั้งโกโก้หอมกรุ่น น้ำในอ่างปลา หรือนมที่เราดื่มทุกวัน สิ่งเหล่านี้เรียกว่าของเหลว ของเหลวจะไหลได้และเปลี่ยนรูปทรงไปตามภาชนะที่บรรจุ สรุปเรื่องสถานะของสสาร วัตถุต่างๆรอบตัวเราจะเรียกว่าสสาร ซึ่งมีด้วยกันสามสถานะ คือ ของแข็ง ของเหลว และก๊าซ สสารเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้รับหรือสูญเสียความร้อน